มามาทุกคนมื้อนี้ไก่จ๋า Channel สิพาทุกคนไปแม่นมากกระถินนะทุกคนนะแม่นมากกระถินมากินกับอ่าตำมักหุ่งนะทุกคนมากระถินแก่โอเค อุปกรณ์เฮามีพร้อมเนาะอันนี้แม่นไหมแม่นเนาะทุกคนไปเก็บมากินนี่เนาะเออ <coughs> เอาเลยนะเอาเลยนะ โอ้ยแน่คักๆก่อนเด้อทุกคนเด้อ ห่านบ่เข้าซ้ำ <laughs> มันสิมีอยู่ทางป่ายหน้าอยู่ลุ่มพุ่นอีกได้ที่เฮาสิลงไปแม่นอยู่ลุ่มพุ่นนี่ไงทุกคนได้แล้วอันนึงโอเคเด็กๆเก็บ เอาไปเลยหนึ่งอันแล้ว ห้ามกินเด้อเก็บไว้ก่อนเด้อ
บักมากดี
หมอแขวเหียนนะมันสิกินก่อนหมูหัน
แก้วเฮียนกินดีอะ
โอเค เก็บเก็บเก็บเด็กๆเก็บ
เด็กๆก็หลาย
เอาคนอ่าน เอาผู้อ่านแบบนี้ที่ไปอ่าน
เก็บเด็กเก็บ มีเด็กๆมาเก็บนำนะทุกคนนะ แล้วพวกเราจะย่างลงไปทางลุ่มนาคุณนะทุกคน
ชื่อว่า แก้วเฮียนบักเตี้ย มึงเด็กอะแก้ว
ไอเตี้ยแก้วเหียนเอาไปเลยไอเตี้ย
ญาติกันแล้ว
เล็กน้อยซุ่มมูนี่บ่เคยกินหมากกะทินเลยนี่ญาติกันเอาวัดสันหัวแตก ไป let's go ทุกคน ลงมาเลยทุกคนลงมา ออกมาพวกเราจะย่างลงไปอันลุ่มพูนเนาะเพราะว่าเป็นแม่นหมากกะทินนะทุกคนนะโอ้ยมันคือแกะบ่ได้พี่น้อง โอเค ไป let's go ลงไปลุ่ม
ไปเล็ด เล็ดเ
มันสิแซงได้
ฮ้ย
ลงมาลงมาไปไปเด็กๆแล่นก่อนเด็กๆ อุ้ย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 แล่นก่อนแล่นก่อน ไปแล่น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  แล่นไปไวๆแล้วก็แล่นกลับมา แล่นเลย แล่นแล่นแล่นกำลังเยอะ กินคือเก้าเนาะแต่ว่ามากระถินมีมากแก้มีแต่มากแก้ทุกคนบ่มีมากออดจากมากเลย <laughs> มื้อนี้ลงมาเสียเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เบิ่งสีสัมภาษณ์แต่ละคนก็เมื่อยบ่ มิดจิลี่สงสัยเมื่อยแห้งทุกคน <laughs> เพราะว่าตัวเขาลงมาลุ่ม บ่มีมากระถินให้แม่จักมากมีแต่มากแก้ทุกคนนะเด้อุ้ยเซ็งเลยไก่จ๋า Channel เซ็งเลยกลับเมื่อทุกคนนะ เมื่อเมื่อพี่น้อง เมื่อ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  เอ้ยเซ็งเซ็งเซ็งไปก่อนบ๊ายบายลากองแน่บ๊ายบาย
บาย